ที่
ผู้ว่าชัชชาติยืนยันแล้วหลังจากที่พบแสงไฟขอความช่วยเหลือเมื่อ 2วันก่อน
มีการเหมือนกับเห็นว่าแสงไฟนะก็ถึงแล้วแต่ว่า เมื่อเช้าก็เอา ทั้งตัว สแกนเนอร์กับตัว K9 เข้าไปตรวจก็ไม่พบสัญญาณอะไร
วันนี้ขุดถึงเคสพบแสงไฟ แล้วแต่ยัน
จริงแล้วก็ไม่ได้พบอะไรเพิ่มเติมเลยช่วงที่ผ่านมา
ยังไม่พบเคสเขียวแต่อย่างใดแต่สิ่งที่พบคือ
คือเปิดไปถึงแล้ว
ถึงแล้วประมาณใกล้เคียงกันเลยเข้าไปลึก 3 เมตร
เคสดำเพิ่มอีก2 ราย ทั้งหมด
ที่เปิดยากก็เพราะว่าจริงแล้วมันเป็นจุดที่ต้องเอาเครื่องมือหนักไถด้านบนออก
37 ราย วอนสื่อหรือว่า ผู้นำเสนอข่าว
ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะเกิดความไม่มั่นคงแล้วก็จะเกิดการถล่มมาได้
อย่าให้ข่าวที่เป็นข่าวปลอมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่านะครับมาแถลงการ
ก็เปิดไปแต่ในเส้นทางก็เข้าใจว่าในเส้นทางที่เข้าไปก็มีพบ
จาก
เป็นดำเพิ่ม
เหตุการณ์ที่พบแสงไฟเมื่อ
เข้าใจว่าเมื่อคืนเราพบเพิ่มอีก2 ใช่ไหม
2 วันก่อนล่าสุด
ก็เป็น 37แล้วก็ยังมีจุดที่
นะครับเข้าไปถึงณจุดที่พบแสงไฟแล้วนะครับ
พื้นที่ถึงจุดที่มีการเหมือนกับเห็นว่าแสงไฟนะก็ถึงแล้วแต่ว่าเมื่อเช้าก็เอาทั้งตัวสแกนเนอร์กับตัว K9 เข้าไปตรวจก็ไม่พบสัญญาณอะไร
ครับ
ความจริงแล้วก็ไม่ได้พบอะไรเพิ่มเติมเลยช่วงที่ผ่านมา
คือเปิดไปถึงแล้วใช่ไหมครับจุด
ถึงแล้วประมาณใกล้เคียงกันเลยเข้าไปลึก3 เมตรที่เปิดยากก็เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดที่ต้องเอาเครื่องมือหนักไถด้านบนออกถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะเกิดความไม่มั่นคงแล้วก็จะเกิดการถล่มมาได้ก็เปิดไปแต่ในเส้นทางก็เข้าใจว่าในเส้นทางที่เข้าไปก็มีพบเป็นดำเพิ่มเข้าใจว่าเมื่อคืนเราพบเพิ่มอีก2ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็น37แล้วก็ยังมีจุดที่ต้อง confirm เพิ่มเติมอีกถ้าว่าจริงแล้วโดยทั่วไปจุดนั้นก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเพิ่มเติมนั้นเราคงอาจจะไม่ได้ค้นหาตรงนี้เพิ่มเติมแล้วก็คงเดินหน้าส่วนต่างๆแต่เราก็เริ่มผมว่าเรามีการพบ ร่างเพิ่มมากขึ้นนะก็คิดว่าการก้าวหน้าไปได้ดีแล้วก็เดี๋ยวจะถึงด้านบน ก็พอด้านบนทยอยออกได้ก็เชื่อว่าจะก้าวหน้าได้เร็วขึ้นครับ
จุดที่คนสนใจคือตรงจุดที่บอกว่าพบแสงเมื่อเปิดถึงแล้วมันมีวัตถุอะไรที่สามารถส่งแสงหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ คือมันก็สภาพมันก็ดูยากนะเพราะว่ามันก็เป็นเศษหินเศษผมก็ให้เขาดูอยู่ว่ามีโทรศัพท์มีอะไรไหมแต่ก็ยังไม่พบอะไรครับแต่แล้วเศษกระจกเศษอะไรก็มีอยู่ทั่วซ้ายแหละเพราะมันก็มีกระจกที่แตกอยู่บางทีเราก็จะเห็นแสงกลางคืนก็แวบๆอะไรเงี้ยตามที่ต่างๆด้วยก็จะมีเศษกระจกเศษอะไรแต่อย่างที่บอกว่าผมว่านี่ก็เป็นจุดหนึ่งว่าเราไม่ได้ละเลยความหวังนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะมีความหวังเล็กแค่ไหนถ้าเรามีเราก็พยายามทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดผมว่าทุกคนที่หน้างานก็ภูมิใจว่าเราไม่ได้ละเลยเราก็พยายามเต็มที่นะทำเพื่อญาติของผู้ติดค้าง ทำให้จนสุดความสามารถแล้วนะครับ
ตรง
หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ